พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ Think global-work local 50 ปี พัฒนาท้องถิ่นสู่สากล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ในโอกาสครบรอบวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เป็นมหาวิทยาลัยหลักเพียงแห่งเดียวของจังหวัดเพชรบูรณ์ดูแลพื้นที่บริการของจังหวัดพิจิตรควบคู่กัน เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เป็นที่พึ่งของพื้นที่ด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม มุ่งเน้นการสร้างและพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะความต้องการของท้องถิ่น มีทักษะทางสังคมและมีสมรรถนะสำคัญในการร่วมรักษาและพัฒนาท้องถิ่น ให้มีความมั่นคงตามภูมิสังคมของพื้นที่ พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกช่วงวัย และยกระดับศักยภาพสู่สากลอย่างเข้าใจเข้าถึง และภูมิใจในความเป็นไทย นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรในพื้นที่ 652 หมู่บ้าน 23 อำเภอ ครอบคลุมเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษา โดยการนำงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยไปพัฒนาวัตถุดิบ และลักษณะพิเศษของพื้นที่เช่น การผลิตผลิตภัณฑ์จากมะขาม ขิง กัญชง อะโวคาโด กาแฟและขมิ้นชัน ทั้งยังร่วมพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้กับโรงเรียนขนาดเล็กกว่า 260 โรงเรียน ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตร โดยตลอดระยะเวลา 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ถือเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อความมั่นคงเชิงพื้นที่ ซึ่งได้นำองค์ความรู้สู่นวัตกรรม พร้อมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ไปพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน